วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อยู่บนเป็ด
อยู่ราชบุรี
แล้วชื่อรีสอร์ทอะไร ชื่อรีสอร์ทไร่ปันสุข
แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มากันแค่3คนเหมือนเดิมใช่ไหมเรามากันกี่คน
กี่คนแทนแทนแท
ไป ดูโฉมหน้าสมาชิก
น
ไปทุกคนเราไปบุกบ้านปันสุขหนึ่งกันค่ะ แท้แดนนี่หลังบ้านเริ่มเทิม หน้าบ้านมี โต๊ะเขาเรียกอะไรไว้แบบ ปิ้งย่างเนาะปิกนิกเนาะ อันนี้ล่ะ แล้วก็มีโต๊ะน้อยๆเอ้ยนี่น่ารักนะเนี่ย มีซุ้มเล็กๆอยู่ตรงนี้โอ้ตรงนี้ก็ที่นั่งตรงนี้ก็เป็น ชิงช้านั่งเล่น แล้วก็มีอ่างอาบน้ำตรงนี้ แล้วก็เป็นห้องน้ำไปเปิดเข้าไป นี่ห้องน้ำ อันนี้ด้านหลังก็เป็นสวน ไปเข้าไปข้างในกันไป โอ้ยเย็นสดชื่น เขาก็จะมีแอร์ มีที่นอน king size ไป ตรงนี้อะไร ตรงนี้หมอน นี่ชุดอาบน้ำ มีชากาแฟให้ มี อันนี้คือ แอร์พัดลม สักอย่างหนึ่งแหละ นี่มีที่นอน นี่นั่งเล่น แล้วก็มีโต๊ะนี้อะ นี่ ก็ได้วิวหน้าบ้าน โอ้มีทีวีให้ด้วย ทีวีจอใหญ่ ฝั่งนี้ก็มีน้ำให้ มีโต๊ะเล็กๆ นั่งทำงานมีลำโพงมาแชลให้ มี กระจก เย็นอยู่นะปันสุขสองนี่เขามีโดมเหมือนกันสองหลัง
นะเนี่ย
ก็เหมือนกันมีที่นั่งตรงนี้ นี่นั่งเล่นหน้าบ้านชิงช้า หน้าบ้านก็จะมีโต๊ะ ทำบาร์บีคิวปิ้งย่างได้เขามีเตาให้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งนี่ ที่นอนเล่นนี่ แล้วก็ มีโต๊ะยาวให้ มี อ่างอาบน้ำตรงนี้ ในบ้าน อันนี้จะหลังเล็กกว่านะคะ ปันสุขหนึ่งก็จะใหญ่กว่า มีแอร์ มีที่นอน นอนได้2คน แล้วก็ น้ำชากาแฟ นี่ โต๊ะน้อยๆ มีทีวีให้ นี่ทีวี อ่ะ กุบกิบน่ารัก ไปดูห้องน้ำซิ ห้องน้ำอยู่ตรงไหน นี่ห้องน้ำ นี่ ตาย ต้องเช้าเช้าหรือเย็นเย็นเนาะ มันถึงจะแบบ สบายสบาย ตอนนี้มันบ่ายสองเด้อทุกคน มันก็จะร้อนหน่อยนะ
เดินออกมาหน้าบ้านนะคะ ก็จะเป็นลานกว้างๆค่ะ แบบนอนกางเต็นท์ก็มี มีชิงช้า มีที่นั่งเล่นนะคะ เย็นๆเนี่ยคือบรรยากาศดีมาก นี่มีเนินเอาไว้ขึ้นไปทานอาหารได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นบ้านหลังแรกเลย เป็น พูลวิลล่านะคะ มันจะมี2ห้องนอนอยู่ในหลังนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนแรกกันนะคะ แอบดูสิห้องนี้ มีฟูกมีที่นอนเสริมเพิ่มให้นะคะ อันนี้ก็เป็นเตียง นอนได้2คน แล้วก็โซฟา มีทีวี มีลำโพง ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ มี rain shower อะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ วิวหน้าบ้านก็จะเป็นวิวสระว่ายน้ำเลย เดินออกมานะคะ ก็จะมีครัวค่ะ ครัวที่เห็นรกๆแบบนี้ก็คือเป็นสมบัติของพวกเราเองนะคะ <laughs> จริงๆมันไม่ได้รกแบบนี้นะ เขาก็จะมี ไมโครเวฟให้นะคะ มีพวกจานชามช้อนอุปกรณ์ต่างๆ มีเตาแก๊ส มีซิงค์ล้างจานให้นะคะ แล้วก็มีตู้เย็น ตู้เย็นตู้ใหญ่อยู่นะ ใส่ของเยอะมาก อันนี้ตกลงห้องใครเนี่ย ขอถ่ายหน่อยนะคะ อันนี้เข้ามาก็จะเป็นทีวี อุ้ยมีโต๊ะ
ตายแล้ว
มีโซฟาน่ารัก
เป็นผี
มีเตียง อันนี้โซฟา
พวกเราตายกลายเป็นผี
ทำไมห้องนี้เจียวจ้าวจังเลย ห้องนี้เจียวจ้าวมาก แน่ มีโต๊ะแต่งหน้า อันนี้ก็ห้องนอน เอ้ย ห้องน้ำ <laughs> ไปหมดแล้วนะ สมอง ห้องนี้เขามีจากุซซี่ให้ด้วย แล้วก็มีแบบ rain shower นะคะ ก็จบสิ้นการพา room tour ห้องทั้ง4แบบของไร่ปันสุขค่ะ ในวันที่พวกเรามาเที่ยวกันนะคะ ก็ตรงกับวันสงกรานต์พอดี ตรงกับวันครอบครัวนะคะ เราก็เลยจัดพิธีรดน้ำให้เด็กๆเนี่ยได้มารดน้ำขอพรผู้ใหญ่กัน แต่ มันก็ไม่ง่ายเลย
ปวดฉี่
เอาไปฉี่
อะไรเด็กคนนี้ กราบ รักกันไหมคะ ไม่รู้ รักไหมไม่รักหมามีหรอ ไม่รู้ รักที่สุดแล้ว มันจะได้น้ำได้เลย
น้องโพมาดูกล้องนี่มา น้องโพมา น้องโพมาดูกล้องนี่มาลูกมา เดี๋ยวก่อน โอเค
อย่า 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 เร็วมันลงอย่า อย่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวนะพลอย
เดี๋ยวตั้งใหม่
รักกันไหมคะ เป็นเด็กดีเนาะ นะจ๊ะขอรถด้วย
ขอบคุณครับยกมือไหว้ด้วยขอบคุณครับ
พี่
ปันนี้รอก่อนพี่ปันนี้
โอเคมา จิตอาสา ไป ขอบคุณค่ะ ฉันมาทำอะไรที่นี่ อย่าให้มีคนหนึ่งดราม่านะอย่าให้มีคนหนึ่งดราม่านะ
ปลื้มใจจังเลยอ่ะ ถ่ายรูปปลื้มใจจังเลยอ่ะ โอ้ยมันก็เป็นเด็ก แต่ละคนทำไมรถแรงจังเลยอ่ะ
โอ้ยน่ารักจริงๆเลยเนาะ
สุขภาพแข็งแรงนะลูกนะ
กินน้ำนมเลย
โยนแรงๆเลย ฮึบ
แม่เราอยู่ไหน
บ้านนี้มีบันไดด้วย มีบันไดปีนขึ้นไปชั้นดาดฟ้า ไป ขึ้นไปดูสิ ข้างบนมันจะเป็นยังไง ข้างบน อันนี้วิวข้างบน โอ้โห วิว มุมนั่งเล่น ชมวิว
ก้มหน้า ก้มหน้า
รักทุเลมาก
ไม่ว่าไปฝั่งนู้นเลย ถ้าใครจะถึงก่อน
ดูเลย เอาอีกแล้วข้าศึกแอบซุ่มโจมตีอีกแล้ว มาเร็วมิลิ เครื่องมาอ๋อ
เดินไปได้เร็วถูกกับตีแล้ว
ไปหมดแล้วนะเครื่องสำอางของข้า
ติ้ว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 
A few moments later.
ทำไมล่ะมันทำไมกันล่ะ มีเรื่องเศร้าอะไรอะโพ
จะเล่นเอาตอนเตาอ่ะ
อ๋อก็เล่นเลยเล่นเลยครับ
แม่ไม่ให้เล่นน้องก็จะเอาเป่ามา
ก็พี่มิลินยังไม่ให้เล่นน่ะ ถามยังถามพี่มิลินยัง
อะไรอ่ะ จะเล่น
เล่นอันนี้ได้ไหมเนี่ยน้องโพเล่นอันนี้ได้ไหม
เล่นได้แต่ว่าอย่าเพิ่งเปิด
เนี่ยรอเล่นอย่างเงี้ยรอวิธีเล่นอ่ะ
หาบอลเจอยัง
เอามาจุ่มให้น้องเล่นได้หรือเปล่า ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เล่นของให้แต่เล่น
อะไรนะ ให้น้องเล่นหน่อยนะ
ไหนเล่นยังไงเล่นยังไงนะ ทำอะไรกินวันเนี้ย
เมนูวันนี้มีเยอะเลย มีอะไรบ้าง
เริ่มสักเมนูหรือยังนะจ่าเนี่ย
จะเริ่มเดี๋ยวคอยรับประทานนะคะคุณแม่ทั้งหลาย
แช่เย็นธรรมดาเนาะ
ใช่อันนี้ล้างเตรียมมาแล้วแล้วเดี๋ยวเราจะยำผลไม้อันนี้เป็นเทมปุระให้คุณ
หนู
นะคะใช่ เดี๋ยวจะมีเทมปุระกุ้งแล้วก็ฟักทองแล้วก็ปูอัดค่ะ
ทำไปค่ะแต่เพื่อนเล่นเผื่อค่ะ
สีจะทำให้คุณผู้หญิงนะคะ
แอบดูผักเป็นตะกร้า เช้าแล้วนะทุกคน นาจ่าผู้ตื่นมาทำกับข้าว เช้าแล้ว นี่บรรยากาศตอนเช้าเช้าบรรยากาศ เช้าเช้าเราก็ทำกับข้าวกินเองนะคะนาจ่าเป็นคนทำ
ไม่มีภาพนะจามุมอื่นนะคะ มีแต่มุม นะจามุมทำกับข้าว ยึดห้องครัว <laughs> มาเพื่อทำกับข้าว มายึดห้องครัว
อันนี้มาช่วยนะจ๊ะเร็ว
<laughs>
หนีนะจ้าไปปลุกชาวแก๊งดีกว่า ไป
ตื่นยัง
เอามาปลุกน้องไหม
แอบดูไปแอบดูนะเนี่ย
น้องจะได้ตื่น น้องไม่ตื่นแล้วไม่ปลุก
โน่นสภาพ
ไปสำเร็จและหนึ่ง รวมพลังไปปลุกน้องโพต่อ
ก๊อกก๊อกก๊อกก่อน โอ้ยเงียบเลยบ้านนี้ บ้านนี้เขาเงียบเลยอ่ะ เขายังไม่ตื่นแน่เลยทำไงดีอ่ะ ทำไงดีอ่ะ
ยังไม่ตื่นเลยสักคนเดียว
ไอ้ ตื่นแล้วตื่นแล้ว แม่ไก่เขากลับแล้วแล้วนะ จะได้เก็บไหมเนาะไข่อ่ะ
ชาวแก๊งตื่นครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาทานอาหารเช้ากันค่ะ นี่หน้าตาดีไหม นะจาทั้งนั้น
เด็กๆไปไหนกันคะ ไปเก็บไข่ไก่กับเป็ด
โอ้โห ไปลุย แม่ไก่กลับแล้วยังเนี่ย 10 โมงเพิ่งจะมา
นี่มันขี้เกียจถืออ่ะ ไปเอา
ไป
ไปน้องโพไปถือกับ
นี่ตรงนี้โผล่มาตรงนี้มา
ห้ามกินก่อนนะเก็บไข่อ่ะวันนี้
โต๊ะ
ไม่
<laughs>
อันนี้เป็นหมูป่านะ
หมูป่าใช่หมูป่ามันไม่เหมือนหมู่บ้านนะ
มันจะมีตัวหนึ่งที่มันดุๆด้วยแหละ
โห
โผล่มาดูหมูก่อนแล้ว
โห ปลาหมูป่า
หมูอึโชว์เลยจ้ะ
มองหน้าขวางแล้ว
อะ จำมั่มเลยไหม
หมูป่ามันก็จะเป็นสีแบบนี้
น่ากินเลยไหม
โอ้ยก็เขาเป็น
ไม่ไหวอ่ะมัน
เป็ดร้องนู่น
เข้าไปเลย
ไม่ใช่
นู่นนู่นนู่นไปค่อยๆกันเก็บเดี๋ยวนะพลอยจะได้
ครับ
เก็บไหมลูก
ไข่
เก็บไหมไปเก็บไข่ไหม
ไข่
โอ้เจอแล้ว เจอไข่เป็ดแล้ว อ๋อ เก็บเบาๆนะลูกเดี๋ยวไข่แตก
น้องโพไม่เก็บหรอ
อยู่ที่เก็บยืนนี่ยืนนี่ไม่เป็นไรยืนได้ยืนได้ยืนด้วยกัน
ระวังไข่แตกนะอุ้ยเขาออกไข่เต็มเลยเนี่ยตรงเนี้ยก็มี นี่
เต็มแล้วโอ้
โอ้ยโอ้ยกลัวกลัว
ย
เป็ดกลัว
เดี๋ยวเอาอีกอันหนึ่ง
ไก่มันก็กลัวเอ้ยเป็ดมันก็กลัวเราลูก
เอาไปเยอะเลยเหรอเดี๋ยวถือไม่ไหวนะลูก
ไหว
ไหวเหรอถือเบาๆนะลูกเดี๋ยวแตก
เอาแค่นี้
พี่ปันนี่พอละมั้ง
ไม่กินไข่ไก่อ่ะ
อุ้ยมาแล้วไก่มาแล้ว
ไม่เข้าก็คือไม่เข้า
โอ้
อ่ะปันนี่รีบออกมาเลย
<laughs> กลัวกลัว
ไม่ครับไม่
ไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อไม่เข้าไม่เข้า
อ๋อต้องเอาออกมาเพื่อที่จะไปเก็บไข่ได้ไง โอ้โห
โอ้โห อุ้ยมีไข่เต็มเลย ตัวนี้มีไข่เต็มเลย
ลนลนลนอันนี้เพิ่งจะออก
อุ้ยอันนี้ก็มีไข่เต็มเลย
อุ้ย มันยอมให้หยิบเหรอ
อุ้ย ใจดีจังเลยนะเราอ่ะ ให้หยิบด้วยอ่ะ แม่ไก่ใจดีจังเลย
ไก่เข้ามาได้ไหม
ไม่ได้
โอ้โห
รูปได้
ลูบได้มันไม่กัดเนาะ ได้ไข่เยอะไหมคะ
ตรงนี้ก็มีขอชมไข่หน่อยค่ะลูก
โอ้โห โอ้โห
ไหม ระวังระวังขี้ไก่นะ
ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็ม
เอาเบาๆด้วย
ี
มีรอยแตกมันมีลูก
จะแอบถ่ายเหรอ
แอบถ่ายนี่แอบเหรอเนี่ยเธอจับฉันได้เหรอเนี่ย แอบถ่ายอยู่นะ
จะถือให้ไหม ถือเองถือเองนะ
โอ้โห หมดยังหนูหยิบอุ๊ยทำไมได้เยอะจังเลย
มาสิระวังระวังนะ โอ้ย
ไข่เต็มเลย
เอามาโชว์ไข่กันหน่อยไหวไหมคะ
อ้าว <laughs> น้องโพไม่เก็บเหรอครับน้องโพเก็บไข่ไหมไม่
ไม่ ดู
ดูหมูเหรอน้องโพชอบหมูมากกว่าเหรอ
ไม่ชอบ
อ้าว
น้องกลัวหมูป่า
อ๋อกลัวหมูป่าด้วยไก่เราก็ไม่ชอบด้วยเนาะ เป็ดเราก็ไม่ชอบเนาะ
พี่ช่วยต้อนไก่มันเข้าไปหน่อยได้ไหม
น้องโพช่วยได้ไหมล่ะอันเนี้ย งานนี้ช่วยได้ไหม
ทำไมพี่ไม่ปิดประตูทำไมพี่ไม่เอากันเอาจัดกระบอกไม้ไผ่มาทำเป็นประตูให้มันออกมาไม่ได้
โอ้ อ๋อมันต้องเป็นวิธีอย่างนี้นี่เอง พี่เขาไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ย ไปเข้าล้าวไป
หนูดาก็ยืนกั้นตรงนี้ดิ
<laughs>
ไม่ใช่มุดดิน
เหมือนเรียกไก่มากกว่าไม่เหมือนต้อนไก่
หมดแล้ว
เย้ เข้าล้าวหมดแล้ว เฮ้ย อันนี้อะไรสาระแหน่
อยากว่ายน้ำอ่ะร้อน
ผักบุ้งมีดอกด้วย ผักบุ้งมีดอกด้วยอ่ะ
สตรอเบอรี่ไม่มีลูกแล้วเนี่ย ไม่มีสตรอเบอรี่อีกแล้ว
อันนี้สตรอเบอรี่ ยังไม่มีลูก โอ้โหเป็นผักอันนี้เขามา
เอานี้ละกัน
เก็บไปแล้วมันก็เลยยังไม่เยอะ
อันนี้
เหลือไม่เยอะ อันนี้มันกำลังโตเนี่ยเห็นไหม มันกำลังโต อันนี้โตมาหน่อยนึงละ อันนี้ก็โตขึ้นมาอีกหน่อยนึง นี่อันนี้ก็โตขึ้นมาอีกหนึ่งสเต็ป เราดึงออกมาได้เลยเหรอ
ได้ถ้ามันโตนะรอดึงแล้วก็เอาออกไปด้วยนะ
เอาต้นเดียวก็พอไหม <laughs> แบบนี้
ต้นเดียวพอ นี่ไม่ดึงไปไม่ได้ดึงไปแล้วไม่ดึงกินหรือเปล่า
มิลินเอาต้นไหนลูก ต้นนี้เนาะ
เอาต้นที่มันออกได้
ต้นที่มันออกได้มันต้องใช้แรงดึงหน่อยแหละ
ไม่ต้องเอาหรอกลูกเอาไหม เดี๋ยวไปดึงต้นอื่นไหมลูกอันนี้เดี๋ยวมันพัง
งั้นไม่ดึงเลยละกันขี้เกียจดึง
ไปต้นอื่น
ป่ะจ้าพูดถึงทริปนี้หน่อยทริปนี้เป็นไงมั่ง
ทริปนี้หรอทริปนี้ก็จะเป็นการเที่ยวแบบ ชาวไร่ชาวฟาร์มนะคะเป็นไร่ออร์แกนิกนะคะสำหรับผลิตผักที่จะไปส่งที่ร้านแซ่บนัวเนาะแต่ว่า เด็กๆก็จะมีกิจกรรมทำเนาะได้เก็บไข่เก็บผักออร์แกนิกนะคะ แล้วก็เจอกันทริปหน้าดีกว่าเนาะทริปนี้ก็
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วแยกย้ายกลับบ้านเดี๋ยวเด็กๆก็จะร้อนกันแล้ว
ร้อน
โอเคค่ะบ๊ายบาย
น้องโสพูดถึงทริปนี้หน่อยค่ะทริปที่เราได้มาเที่ยวด้วยกันนะคะ3ครอบครัว
อย่าสิอย่ามาดราม่านะ
นานมาก นานมากแล้วไงนานมากแล้วไม่ได้มาไง ก็ เฮฮาเนาะ เด็กๆก็มีความสุขแบบว่าสามวัยอะไรอย่างงี้ ลูกชายก็มีเพื่อนสาวอีกสองคน ได้มาเก็บผัก ได้มาเก็บไข่ เล่นน้ำ แล้วก็ เมามอย จ้ะ
<laughs> โอเคแล้วเจอกัน
happy
happy เนาะทริปนี้ happy เนาะ
happy happy เจอเพื่อนก็ happy แล้ว
เดี๋ยวทริปหน้าเอาใหม่ทริปหน้านัดกันใหม่
ได
อาจารย์แล้วนะที่เราได้มาเที่ยวทริปนี้ด้วยกันเป็นยังไงมั่ง3ครอบครัว
้
ทริปนี้ก็จะเป็นทริปแบบเล็กๆเนาะที่นานๆทีเราจะได้มาร่วมกิจกรรมกันทีนึงทริปนี้เนี่ยจะมีน้าโสเข้ามาแจมด้วยนะคะ เป็นทริปแรกที่เราได้มาจอยกันแบบนี้ก็สนุกบ้างร้อนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่เด็กๆก็จะมีน้ำมีอะไรให้เล่นกันใช่ไหมเด็กๆใช่ไหมคะ
เล่นน้ำสนุกไหมลูก
สนุกไหมคะ
สนุกจริงปะเนี่ย
สนุกแต่ว่าแค่ร้อนอ่ะ
สนุก
แล้วก็มาแอบถ่ายวิดีโอและจะโพสใน YouTube หรือ Facebook วันนี้
YouTube สินะพลอยต้องโพสช่อง YouTube นะพลอยสิ
มี
ก็
พลอยมี YouTube เหรอ
มีสิคะ
ขอ subscribe หน่อยแล้วก็จะดูเลย
โอ้
ช่องอะไรบอกด้วยนะ
นะพลอยจะได้ตัดเมื่อไหร่เนี่ยคลิปเนี้ย
ปันนี่
โอเค
เดี๋ยวรอชมแต่ละวุ่นวายมากเลยเนาะทริปนี้เนาะ
ก็ลุงนิดนึงเนาะมีทั้งเด็กสามวัยเนาะ
แต่ก็สนุกเนาะ
ใช่ก็
นานๆท
นานๆทีเจีอกันไว้ให้มานัดกันครบๆแก๊งเนาะ
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มานะทริปหน้านะคะทุกคนอย่าพลาดนะ สำหรับแม่นะคะที่ได้มาเที่ยวทริปร่วมกับเพื่อนๆอีก2ครอบครัวนะคะก็รู้สึกดีใจมากๆแล้วก็รู้สึกแบบ
โอเคบ๊ายบาย
มันเป็นความผูกพันที่แบบยาวนานมากอันนี้คือเพื่อนสมัยแบบมัธยมอ่ะเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ม.1 อายุ13อ่ะเล่นด้วยกันเรียนด้วยกันมามีวีรกรรมอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายสมัยเรียนพอโตมาต่างคนต่างก็ไปมีครอบครัวแล้วก็วันนี้เราก็ได้พาลูกๆของเรามาเล่นด้วยกันแล้วแบบ เขาวัยค่อนข้างที่จะห่างกันนะคะแต่ว่าเขาก็เล่นด้วยกันได้อะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับแม่มันเป็นภาพที่แบบมันน่ารักมากๆเลยอะที่แบบว่าลูกๆเราเล่นด้วยกันน่ะแล้วก็หวังว่าเราจะได้มาเที่ยวด้วยกันอีกนะคะในทริปถัดๆไปก่อนจากกันไปก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยังไม่พร้อมเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เห็นไหมเนี่ย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
สรุปว่ากดหรือยังคะ
กดแล้ว
ถ่ายรูปหมู่ไหมมา ถ่ายรูปหมู่นี่ไปเรียกป๊าป๊ามาถ่ายรูปเลย
ไป
ป๊าป๊าจะมาไหม